พูดถึงบักบอยอีกนิดนึงเพราะอะไรรู้ไหมจะเห็นว่าเขาจะเกาะกระแส ถ้าเกิดแบบเป็นอ่ะอย่างพวกเราผู้ประกาศมีคนติดตามอยู่คนตามดูข่าวอยู่บักบอยก็ทำคลิปถึงหรือแม้แต่คนดังคนดังไม่ว่าจะเป็นใครพี่กันจอมพลังเจ๊เอ๋ต่างๆอาเลวัตพูดถึงหมดเพื่ออะไรเพื่อสร้างกระแสให้กับตัวบักบอยเองแล้วนี่พูดถึงเจ๊เอ๋อุ้ยพูดถึงแรงด้วยนะ
อืม คุณอาเรวัต อืมอืม
ไหนขอฟังหน่อยสิบักบอยด่าเจ๊เอ๋ว่าอะไรอ่ะ
เจ๊บอกว่าหาคนประเทศผมนี่โง่นะ แต่เจกับพวกเจนี่คือเขาเรียกว่า double โง่ครับ นะอย่างนี้ก็เลย double โง่ครับ อืม นะไอ้แค่ผมเล่นไปคลิปหนึ่งนี่โอ้โหเอากันไปเล่นแบบทั่วประเทศเลยนะไอ้เปิดประทุนเปิดอะไรเนี่ยฮะ เจ๊คิดว่าคิดว่าผมนี่ไม่รู้จักอะไรเลยเหรอฮะ <laughs> เจ๊จะเกลียดเสด็จพ่อผม มันเรื่องของเจครับผมไม่ได้เกลียดเหมือนเจนี่ครับนะ ผมหลักเสด็จพ่อผม ใครที่มาแตะต้องเสด็จพ่อผมอะต้องเจอผมนะ
นี่ค่ะนี่ค่ะบอกว่าจะเกลียดจะเกลียดอะไรนะเสด็จพ่อเหรอ
อืม
ก็ก็เป็นเรื่องของคนไทยแต่เขารักเสด็จพ่อเขามากเขาเล่นลิเกค่ะเนี่ยค่ะเออมีเสด็จพ่อแบบนี้นะไม่มีใครมาแตะต้องได้เลยต้องเจอผมก่อนเป็น บี เอช คิว เหรอบักบอยฮะเป็นองครักษ์พิทักษ์เหรอเหรอถึงทำคลิปออกมาแบบนี้แหมมาหาว่าเจ๊เอ๋ double ใช่ไหม งั้นบักบอยต้องเป็น super double อะเติมเข้าไปอีกค่ะเออเจ๊เอ๋จะว่าไงเนี่ย
เจ๊เอ๋ก็ไม่รอช้าจัดมาก็จัดหนักตอบโต้กลับไปเดือดแบบนี้เลยครับ
ค่ะ อืม
มาไอ้บอย มา มาไอ้บอย มาคุยกันหน่อยแหมเที่ยวเกาะกระแส คนอย่างมึงมันมีค่าอะไรกูอยากจะถามหน่อยเลยค่าของมึงมันมีอยู่ตรงไหน ฮะค่าของมึงอยู่ตรงไหนนู่นเกาะรายการดังๆเกาะไทยรัฐทีวีด่าน้ำแข็งด่ากันด่าคนนั้นด่าคนนี้คือไม่มีตัวตนไม่มีใครให้ค่าไม่มีอะไรเลยเที่ยวเกาะไอ้ตรงเพจดังๆเกาะติง เนี่ยก็เหมือนหมาเกาะเห็บ ข้างใคร นู่นเหมือนเกาะเสด็จพ่อมึงอะชีวิตสมองปัญญามึงมันไม่มีคิดอะไรเองไม่ได้นั่งพูดเยิบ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 โอ๊ยมึงเดี๋ยวมึงจะต้องเจอลูกสาวกูที่ ชาวเหนืออ่ากูเนี่ยตอนนี้ลูกสาวกูโมโหทำมากกูจะบอกให้นะมึงไม่ต้องมาท้าทายคนไทยเรื่องปิดเขมรมึงมึงปิดชายแดนนู่นนี่นั่นมึงฉลองมึงจะฉลองมึงจะเอาอะไรแดกหมาเหรอมึงฆ่าหมาแดกเหรอเล็ดลอบเข้ามาเนี่ยในไทยเนี่ยในไทยเนี่ยทหารไทยทหารพรานลาดตระเวนเนี่ยเขาเหนื่อยที่จะจับเขมรกัมพูชาที่มันเล็ดลอบเข้ามาแล้วถ้ามีมีกินมีอยู่ดีจริงดีจริงๆอ่ะมันไม่ข้ามมาหรอก
อืม
โอ้โหเจ๊อยากกอดเจ๊เลยอะ
กันหน่อย
เจ๊ดูเข้าใจความรู้สึกของพวกเราเนาะเออ
เออ ก็จัดหนักแทนให้แล้วฮะเรียบร้อยครับ
เออ
กูอยากจะถามหน่อยเลยค่าของ
เออ เนี่ยแหละค่ะโอ้
ไปดูกันต่อฮะบักบอยอินฟลูกัมพูชาเนี่ยชอบกล่าวหาไทยสารพัดใช่ไหมโอ้ยไทยอ่ะอาหารการกินไม่ได้ดีเท่ากัมพูชาข้าวของเครื่องใช้กัมพูชาก็ผลิตได้ดียิ่งกว่าไทยอีกจริงเปล่าอ่ะวัดจากความนิยมในต่างประเทศเลยละกันว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ร้านคนไทยอ่ะต่างชาติเขานิยมเขาชอบกันแค่ไหนไปดูฮะบักบอย
พวกดาลงดารามีแต่พวกไฮซงไฮโซ ย่างพรมแดงบ่ได้บ่อยอาหารไทยกูเข้าไปใน ประเทศเยอรมันเนี่ยพวกนักร้องพวกฮิปฮอป โอ้ยเยอะแยะบ่อยเอ้ยมึงเบิ่งอาหารกูดูเนี่ยคันมันบ่แซ่บนี่คือสิบ่ได้เข้าไปในพรมแดงเนาะบ่อยเนาะมีบ่ฮื้อบ่อยบ้านมึงค่ะแม่น่ะมีบ่อาหารที่ออกไปโซ่ให้ สายตาชาวโลกคนเฮาน่ะคันมันบ่เก่งเดี๋ยวบ่หาตะขี้คุยเขาอยู่เลิกปานใดเขาก็เซาะหาพ่อบ่อย ประกาศโวเว่คือมึงกูเหรอโอ้ยกูเหรออยากหากแม่กูอยากหากมึงแห้งๆบ่อยเอ้ยมึงขี้คุยแม่เฮ็ดให้ได้เด้อบ่อยเด้อ
ฮะว่าวอีสานเลยครับแม่ค้าอาหารไทยครับในเยอรมนีฝากถึงบักบอยครับแหกตาดูอุ้ยขออภัย เบิกตาดูก่อนก่อนที่จะพูดโม้ไปเรื่อยฮะแล้วเล่าความภูมิใจของความเป็นไทยและอาหารไทยเผยแพร่ในยุโรปนี่คนชื่นชอบมากนะดาราไฮโซ
มึงอยากกูอยากให้มึงเบิ่งอาหารกูแม่ กูเอามาเผยแพร่อยู่ยุโรปแม่ อยู่ในประเทศเยอรมัน
นักร้องศิลปินเดินทางมาชิมอาหารไทยกันพรึบเลย
บ่อยเอ้ยมีแต่พวกดาลงดารามีแต่พวกไฮซงไฮโซ
แล้วบักบอย
ย่างพรมแดงบ่ได้บ่อยอาหารไทยกูเข้าไปใน
ฝั่งนู้นล่ะ มีแบบนี้ไหมไม่ใช่ว่าเอาแต่โม้
อืม
ประเทศเยอรมันเนี่ยพวกนักร้องพวกฮิปฮอป
คุยไปเรื่อยเปื่อยโดยที่ไม่ดูความเป็นจริงครับ
ส่วนอันเนี้ย
โอ้ยเยอะแยะบ่อย
เมาส์กับคุณผู้ชมหน่อยได้ไหมที่บ้านหนองจานหนองยาแก้วที่เราเห็นคนกัมพูชามาแล้วก็แบบเราเคยคุยกันว่าเอ๊ะไอ้พวกเนี้ยโดนจ้างมาหรือเปล่า
อืม จ่ายเงินให้หรือเปล่า
คุณผู้ชมคุณผู้ชมมาฟังนะเพราะว่าคนไทยคนนี้เขาทำคลิปเลยลูกน้องเก่าเป็นคนกัมพูชา
อืม
โดนจ้างไปอยู่ที่ม็อบเนี่ย
รอ
แล้วไม่จ่ายตังค์ด้วยเขาก็เลยเมาส์ลงโซเชียลแบบนี้ ลองฟังดูค่ะ
ล่าสุดทุกคน ลูกน้องกัมพูชามาเล่าให้ฟังว่าไปชุมนุมที่หนองจานแล้วโดนเขาเบี้ยวหัวคิวกลับไปบ้านตาก็แสบได้แผลมาด้วยแล้วได้เงิน ห้าพันเลี้ยว มันก็นึกว่าเขาให้ ห้าพัน บาทเออมันก็หลายวันนะเนาะ ห้าพัน บาทมันก็เออไปเพื่อชาติเว้ยน่าจะได้อะไรตอบแทนพอไปถึงเสร็จมีบาดจงบาดเจ็บอ่ะเลิกงานเลิกม็อบจ่ายตังค์ จ่ายตังค์เอาตังค์มาให้ ห้าพัน เดียวสี่สิบบาท ล่าสุดทุกคน
โอ้ยขำก็ขำสงสารก็สงสารนี่ไงคะลูกน้องเก่าคนกัมพูชาเลิกจ้างไปเป็นปีแล้วโทรกลับมามาหาเจ้านายมาของานทำหน่อยเล่าให้ฟังบอกว่าโหโดนหลอกไปม็อบที่บ้านหนองจานที่สระแก้วนั่นน่ะแล้วตอนที่จ้างอ่ะเออมาเลยมาเลยมาม็อบเลยเอาไป ห้าพัน เดี๋ยวให้คนละ ห้าพัน โอ้โห ห้าพัน บาทใช้ชีวิตอยู่กินได้สบายเลยอ่ะคราวนี้ตัดสินใจไปเพิ่งรู้ว่าไอ้ที่ไปอ่ะแหมหน่วยมันไม่ใช่ ห้าพัน บาทไงหน่วยมันคือเรียว ห้าพัน เรียวก็เท่ากับสี่สิบบาทแล้วค่ะโอ้ยคุณผู้ชมคะ จริงๆอ่ะเห็นเขาว่าตอนจ้างอ่ะเขาจ้างหัวละห้าร้อยบาทไทยนะแต่หักหัวคิวกันไม่รู้กี่เท่าไหร่กี่ทอดต่อกี่ทอดมันถึงตกมาถึงคนที่ไปร่วมม็อบจริงๆได้สี่สิบบาทไทยเนี่ยแหละ ก็ เรื่องนี้ลูกน้องเก่าเล่าให้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะว่าจะขอคะแนนความสงสารให้นายจ้างคนไทยเนี่ยเรียกกลับไปทำงานหรือเปล่านะแต่ทางฝั่งเจ้าของคลิปเขาบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีทีมข่าวเที่ยงเลยค่ะบอกว่าผมไม่ได้รับลูกน้องคนนั้นกลับมาทำงานหรอกเนี่ยก็เล่าให้ฟังนะคะ
คุณผู้ชมครับในพื้นที่แถวๆบ้านหนองจานสระแก้วล่าสุดวันนี้ฮะคนคุ้นเคยที่เคยเปิดใจ Exclusive กับข่าวเที่ยงไทยรัฐข่าวร้อนต้องรู้
ค่ะ
จำปาร์คแทโฮหรือว่าเลโอได้ไหม
โอปป้า
โอปป้าเกาหลีอ่ะนี่บรรยากาศล่าสุดตอนที่เขาลงพื้นที่แถวบ้านหนองจานที่สระแก้วมาเมืองไทยแล้วนะฮะ
ค่ะ โอ้ตอนนั้นนี่คือคุยกันข้ามประเทศกับคุณคิงเลยใช่ปะ
ถูกต้องวิดีโอคอลคุยกันแล้วเราก็เอามาเล่าข่าวไปฮะเพราะว่าเขาทำคลิปเขาเข้าใจเหตุการณ์พูดถึงสถานการณ์ในประเทศไทยกับกัมพูชาเปิดใจในวันนั้นข้ามประเทศเขาอยู่เกาหลีผมอยู่ประเทศไทยวันนี้เขามาประเทศไทยแล้วครับสาเหตุติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตลอด
อ๋อ นี่ไง อ่า โอ้โห
เขาอยากเล่าข้อมูลจากความจริงที่เขาได้ศึกษาได้รู้ได้ดูได้อ่านระหว่างที่มาให้กำลังใจทหารไทยและคนไทยแฟนคลับมาให้กำลังใจเพราะเขาดังแล้วฮะอินฟลูคนดังคนติดตามกันเยอะแล้วก็ไลฟ์บ่อยมากด้วยออกข่าวเที่ยงไทยรัฐข่าวร้อนต้องรู้คนก็จำเขาได้มากขึ้นด้วยฮะ
อืม ค่ะ
วันนี้เปิดใจกับมะเหมี่ยวสุชาดาครับเอาธงชาติไทยมาคู่กับธงเกาหลีนะครับตั้งใจนำเงินที่ได้จากของขวัญเวลาเขาไลฟ์ในโซเชียลอ่ะ
อ๋อใน TikTok เออกดส่งกิฟต์ส่งของขวัญให้
เอามา support ช่วยเหลือ
น่ารักจังเลยอ่ะ
เอาของบางส่วนอาหารบางอย่างมามอบให้กับเจ้าหน้าที่นักรบหน้าแนวและทิ้งท้ายพูดไทยด้วยนะจะพูดว่ายังไงให้กำลังใจยังไงเอ้าฟังชัดๆข่าวเที่ยงไทยรัฐข่าวร้อนต้องรู้
ค่ะ
Exclusive ครับ
어, 태국 군인들이 자부심을 가지고 앞으로도 계속 태국을 잘 지켜줬으면 좋겠습니다.
ก็คือทหารไทยอะค่ะเป็นอะไรที่แบบว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีคือรู้สึกดีอะค่ะมาก็แบบว่าอยากจะบอกว่าเออทหารไทยแบบให้กำลังใจทหารไทยขอบคุณนะที่ช่วยดูแลประชาชนไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คือไล่ยาวไปเรื่อยเลยค่ะก็ ใช่บทสรุปแล้วก็คือขอให้ทหารไทยมีกำลังใจแล้วก็ดูแลประชาชนไปอย่างนี้ตลอดไป
ทหารไทยสู้ๆ ทหารไทยสู้ๆนะครับ
ทหารไทยสู้ๆนะครับเนี่ยประโยคที่เขาพูดไทยคือเอาจริงเขากำลังเรียนภาษาไทยอยู่นะฮะแต่ว่าพูดได้คล่องขึ้นแต่ถ้าเกิดจะสื่อสารเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ค่อยๆพูดด้วยสไตล์เขาอะ
เออ ใช่ อืม
มะเหมี่ยวยิ้มเลย
ค่ะแหมเห็นแบบนี้แล้วจริงๆต้องมาเจอที่ไทยรัฐหน่อยนะเนี่ยอุตส่าห์มาไทยทั้งทีคุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้หน่อยเมื่อคืนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเลยไปเจอคนไทยที่ไปทำงานอยู่กัมพูชา
เออ อืม
แล้วก็จะเข้ามากลับมาลักลอบเดินเท้าเข้ามาเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมดูบรรยากาศที่เจอเมื่อคืนนี้เจอบัญชีม้าหลายเล่มเลยนะ
ไม่มีครับ ของหนูขายระหว่างการเดินทาง
เราทราบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วจะความเป็นคน ระวัง หนูจะพี่เป็นคนเปิด
เมื่อคืนนี้สามทุ่มครึ่งค่ะทั้งกองกำลังบูรพาหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศชุดควบคุมกรมทหารพรานที่สิบสองคนไทยสี่คนชายสองหญิงสองแบบนี้เนี่ยเขาเดินข้ามแดนมาจากกัมพูชาจะเข้าสู่ไทยไปจับกุมตัวได้ที่อรัญญประเทศสระแก้วคุณผู้ชมรู้ไหมเขามีบัญชีม้านะมีบัญชี wallet ของกลางอ่ะรวมทั้งหมดสิบหกบัญชีโอ้โหก็โดนแก๊งอาชญากรรมในกรุงปอยเปตหลอกใช้แบบนี้นั่นแหละค่ะทั้งหมดก็ให้การบอกว่าได้รับการชักชวนคือดูผ่าน Facebook ดูผ่าน ไลน์ ว่าให้ไปทำงานเป็นแอดมินเว็บพนันแล้วเดี๋ยวจะมีรับเช่าบัญชีธนาคารค่าตอบแทนน่ะบัญชีละหมื่นเลยนะพอไปถึงปอยเปตของจริงปุ๊บนายจ้างชาวจีนยึดสมุดบัญชีธนาคารยึดมือถือกักตัวเอาไว้แล้วสั่งให้สแกนใบหน้าสแกนอยู่นั่นน่ะสแกนหลายทีเหลือเกินเพื่อยืนยันตัวตนในการทำธุรกรรมแต่ไม่ได้ได้บัญชีละหมื่นได้แค่พันเดียวค่ะพอโดนหลอกให้เปิดบัญชีแบบนี้นายจ้างก็ให้ชาวกัมพูชาพาคนไทยทั้งสี่คนพร้อมกับบัญชีธนาคารที่ยึดไว้เอาไปทิ้งไว้ที่บ้านร้างในฝั่งกัมพูชาไม่ได้ให้ข้าวกินไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลยทีนี้คนไทยสี่คนก็กลัวก็หิวด้วยค่ะทำยังไงดีกลัวตายเลยเดินเท้ามาเกือบสี่ชั่วโมงจะข้ามกลับไทยจนถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวบุคคลเหล่านี้เนี่ยพอตรวจสอบดูแล้วเอ๊ะมีประวัติเกี่ยวกับบัญชีม้าเป็นสิบคดีเลยนะก็ต้องส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ